คือเรื่องของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับเดินทางถึง
ครับ
เกาหลีเหนือในวันอังคารนะครับในโอกาสเยือนโสมแดงครั้งแรกในรอบ 24 ปี โดยมีการคาดหมายว่าผู้นำรัสเซียจะลงนามในสนธิสัญญาความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์รอบด้านกับเกาหลีเหนือในโอกาสนี้ด้วย รอยเตอร์รายงานโดยอ้างข้อมูลจากสื่อ Interfax ว่าผู้นำรัสเซียได้เดินทางถึงกรุงเปียงยางในช่วงเช้าวันพุธตามเวลาท้องถิ่นของเกาหลีเหนือนะครับตามคำเชิญของคิมจองอึนผู้นำสูงสุด เพื่อเน้นย้ำความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและเกาหลีเหนือที่แข็งแกร่งขึ้นมานับตั้งแต่รัสเซียส่งทหารรุกรานยูเครนเมื่อต้นปี 2022 ครับ ผู้นำรัสเซียได้ออกคำสั่งประธานาธิบดีก่อนเยือนเกาหลีเหนือว่ารัฐบาลมอสโกตั้งตารอที่จะลงนามในสนธิสัญญาความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์แบบรอบด้านกับเกาหลีเหนือ ซึ่งทางผู้ช่วยฝ่ายนโยบายต่างประเทศของผู้นำรัสเซียยูริอูชาคอฟกล่าวว่าจะมีประเด็นความร่วมมือด้านความมั่นคงในสนธิสัญญาดังกล่าวด้วย ในวันอังคารนะครับประธานาธิบดีปูตินก็ได้ให้คำมั่นว่าจะมุ่งเน้นเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านการค้าและความมั่นคงกับเกาหลีเหนือ และสนับสนุนการยืนหยัดต่อต้านสหรัฐของเกาหลีเหนือระหว่างที่สหรัฐและพันธมิตรในเอเชียของอเมริกา ต่างประเมินว่ารัสเซียจะเดินหน้าไปไกลแค่ไหนในการสนับสนุนผู้นำคิมในเรื่องนี้นะครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
ในบทความของสื่อโรดงชินมุนที่เป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลเกาหลีเหนือนำมาเผยแพร่ ประธานาธิบดีปูตินได้ยกย่องผู้ที่เขาเรียกว่าเป็นสหายคือคิมจองอึนนะครับในการให้คำมั่นในการร่วมต่อต้านการกีดกันอันผิดกฎหมายที่กระทำแต่เพียงฝ่ายเดียว เพื่อพัฒนาการค้าและเสริมสร้างความมั่นคงทั่วยูเรเชีย และบอกด้วยว่ารัสเซียสนับสนุนและจะเดินหน้าสนับสนุนเกาหลีเหนือและชาวเกาหลีเหนือผู้กล้าหาญในการต่อต้านศัตรูอันร้ายกาจอันตรายและก้าวร้าวครับ ด้านสื่อรัฐบาลเปียงยางก็ได้เผยแพร่บทความยกย่องรัสเซีย และสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารในยูเครน โดยเรียกว่าเป็นสงครามศักดิ์สิทธิ์ของชาวรัสเซียทั้งผองด้วย ทำเนียบขาวระบุเมื่อวันจันทร์ครับว่ามีความกังวลเรื่องความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นระหว่างรัสเซียและเกาหลีเหนือ โดยกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุว่าเป็นที่แน่นอนอย่างมากว่าปูตินแสวงหาอาวุธเพื่อสนับสนุนการทำสงครามในยูเครน แต่ว่าทางรัฐบาลมอสโกและรัฐบาลเปียงยางก็ปฏิเสธในเรื่องดังกล่าว และได้คำมั่นเรื่องการเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านการทหาร ซึ่งอาจรวมความไปถึงความเป็นไปได้ในการซ้อมรบร่วมกันด้วยนะครับ ก่อนการเยือนเปียงยางของปูตินนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมเผยเห็นสิ่งที่คาดว่าเป็นการเตรียมการสำหรับพาเหรดการทหารกลางกรุงเปียงยางด้วย การประชุมสุดยอดปูตินคิมนะครับก็สะท้อนถึงภัยคุกคามใหญ่ด้านความมั่นคงของสหรัฐนับตั้งแต่สงครามเกาหลีในทัศนะของวิกเตอร์ชา อดีตเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐที่ปัจจุบันทำงานให้กับ Center for Strategic and International Studies ที่ออกรายงานเมื่อวันจันทร์ว่า ความสัมพันธ์นี้หยั่งลึกในระดับประวัติศาสตร์ และกลับฟื้นคืนชีพมาด้วยสงครามในยูเครน ได้บั่นทอนความมั่นคงในยุโรป เอเชีย และสหรัฐด้วยนะครับ หลังการเยือนเกาหลีเหนือนะครับ ปูตินก็มีกำหนดเยือนเวียดนามต่อในระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 มิถุนายนนี้นะครับ